สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ อยู่กับอุ๋มเช่นเคยในเกม My Little Pony ค่ะ เพื่อนๆน้องๆทุกคนคะ วันนี้นะคะ มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นการผจญภัยใหม่ ชื่ออีเวนต์ว่าเทรสแทรกซึมนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ย่อยนะคะ อีเวนต์ย่อยจะมีเวลาในการทำอีเวนต์ สาม วันนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ สอง วันกับอีก สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวขออุ๋มเก็บเหรียญก่อนนะ อ่า อันนี้เสร็จแล้ว รับรางวัลเลย เราใช้ booster เร่งเวลาได้นะคะทุกคน เรียบร้อย อ่า โอเคค่ะ แล้วก็ stage หลักเขานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม stage ด้วยกันนะคะทุกคน เราต้องผ่าน stage แรกไปให้ได้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเปย์น้องผู้ช่วย สอง ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคน น้องผู้ช่วยก็คือตัวนี้นะคะ สวิตฟุตนะคะ ตัวนี้ แล้วก็น้องตัวนี้นะคะ เทอริเบลนะคะ ที่ถือหอกนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้เงินจริงในการซื้อนะคะ ก็ใช้เพชรซื้อนะคะ ตัวแรกน้องสวิตฟุตนะคะ ใช้เพชร เจ็ดร้อยห้าสิบ เม็ดนะคะ ตัวที่สองน้องเทอริเบล ตัวที่ถือหอกนะคะ ใช้เพชร แปดร้อยห้าสิบ เม็ดนะคะทุกคน ซึ่งอุ่มมองว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะในการซื้อนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู อ่า ตรงที่ใช้เงินจริงซื้อกันบ้างว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะ อ่า นี่เลย น้องสวิตฟุตนะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ได้เพชรด้วย สามสิบ เม็ดนะคะ ได้บ่อเงาเป็นของตกแต่งอีกหนึ่งอย่างนะคะ พร้อมกับแต้ม วี ไอ พี แปดสิบ แต้มนะคะทุกคน ส่วนน้องเทอริเบลตัวที่ถือหอกนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้พร้อมเพชร สามสิบ เม็ด และก็ของตกแต่งเป็นชั้นวางเกราะนะคะ พร้อมกับแต้ม วี ไอ พี หนึ่งร้อย แต้มนะคะทุกคน น้องตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนเป็นแฝดหรอ แต่ราคาก็แอบแรงอยู่นะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเปย์เป็นเซตเลยนะคะ ได้น้องทั้งสามตัวเลย อันนี้จะราคา แปด ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน แต่ว่าจะได้แค่น้องโพนี่สามตัวนี้นะคะ พร้อมกับแต้ม วี ไอ พี สามร้อย แต้มนะคะทุกคน ตอนนี้อุ่มจะยังไม่เปย์นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะทำทั้งสาม stage ทันหรือเปล่านะคะ ถ้าเหมือนจะไม่ทันเราค่อยเปย์นะคะทุกคน เดี๋ยวกลับไปที่ stage หลักของเราก่อนนะคะ นี่เลยเราก็จิ้มไปที่โพนี่ตัวที่เป็นศัตรูกับเรานะคะ อ่า เราก็จะได้กอง sapphire เป็นอัญมณีสีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้นะคะกอง sapphire นะคะ เราสามารถกดรับได้นะทุกคน แต่ว่าก็ต้องพยายามมองหาหน่อย มันจะเป็นกองกองอยู่นะ โดยปกติแล้วอะ เหมือนแบบให้เรากดเปิดอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนะ อุ่มดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า อืม นี่นะคะ เป็นกองอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เลย จิ้มลงไปที่กอง sapphire นะคะ นี่เราก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็อัญมณีสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้อุ่มจะมาอัปเดตนะคะ ทุกคน อีเวนต์โซเชียลนะคะ ที่ทำไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือ อีเวนต์โซเชียล อ่า เล่นมินิเกมเหมืองคริสตัลนะคะทุกคน ตอนนี้อุ่มอยู่อันดับที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อย่างที่พูดไว้นะคะว่าจะพยายามไต่อันดับไปถึงหนึ่งในสิบให้ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ลำดับที่สิบแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพยายามไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆ หรือถ้าอาจจะขึ้นได้ไม่ถึงหนึ่งในสามนะคะ แต่ก็จะไม่ให้ต่ำกว่าหนึ่งในห้า หนึ่งร้อยห้าสิบอันดับแรกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้น้องโพนี่ตัวนี้เป็นรางวัลนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปก็คือไม่ได้น้องโพนี่ตัวนี้แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอันดับของเราให้ดีๆนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆน้องๆทราบนะคะ ถึงอีเวนต์ใหม่นะคะทุกคน แต่เป็นอีเวนต์ย่อยระยะเวลาของอีเวนต์สามวันนะคะ มี stage หลักแค่สาม stage นะคะ ก็ทำชิวๆกันไปก่อน แล้วก็อัปเดตถึงราคาน้องโพนี่ผู้ช่วยสำหรับอีเวนต์นี้นะคะ ชื่ออีเวนต์เพชรแทรกซึมนะคะทุกคน ก็ใครอยากจะเปย์ก็เปย์ได้เลยนะคะ ลองพิจารณากันดูว่าเปย์ทีละตัวกับเปย์แบบเป็นชุดเลยเป็นเซตเลยอันไหนคุ้มกว่าก็เลือกอันนั้นนะคะทุกคนนะ ส่วนอุ่มนะคะจะเปย์แน่นอนแต่ว่าอุ่มจะเปย์ทีละทีละตัว เพราะอุ่มรู้สึกว่าการซื้อทีละตัว เราได้เพชรด้วยนะคะทุกคนได้ของตกแต่งด้วยอุ่มรู้สึกว่ามันคุ้มกว่ามากๆนะคะเพื่อนๆขา กำลังลังเลว่าจะเปย์ตอนนี้เลยดีไหม <laughs> หรือว่าจะรอดูก่อนว่าอีเวนต์ของเราจะทันหรือเปล่านะคะ แต่อุ่มรู้สึกว่าน้องโพนี่ผู้ช่วยของอีเวนต์นี้สวยนะคะทุกคน น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากอยู่นะ เท่าที่ดูนะทุกคน เพราะว่า อุ่มไม่เคยเห็นวางขายในร้านค้าเลยนะ หรืออาจจะเคยวางขายและตอนนี้ยังไม่ได้วางขายอีก หรือเปล่านะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้น้องๆ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย โดยโดยเกินเหตุนะคะทุกคนน้องๆบางคนอาจจะยัง เรียนหนังสืออยู่ยังไม่ได้ทำงานนะคะทุกคน ไม่ได้สนับสนุนให้น้องๆใช้เงินสิ้นเปลืองนะ คือถ้าใครที่สามารถซื้อได้เปย์ได้ก็ซื้อนะคะ อย่างอุ่มตอนนี้ทำงานแล้วนะคะ ก็เลยสบายๆในการซื้อไอเทมในเกมต่างๆนะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ อาอาจจะยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ทำงานก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน มันคือเกมที่เราเล่นเอาความสนุกสนาน เล่นเอามิตรภาพนะคะทุกคน ทำได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเวลาเรามีตังเราค่อยเปย์เขาก็ได้นะคะทุกคน เราค่อยซื้อก็ได้ มันก็เหมือนเป็นการซื้อความสุขให้ตัวเองอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานหาเงินด้วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ แบบนั้นคือ เราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ เราจะซื้อไอเทมอะไรในเกมไหนก็ได้ แพงแค่ไหนก็ได้ คือเราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วถูกไหมคะ อุ่มก็ไม่ใช่ว่าจะไปเปย์หนักจนเกินกำลังตัวเองนะคะทุกคน เปย์เท่าที่เราไหว เปย์เท่าที่เราอยากได้ เปย์เท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอีเวนต์ อีเวนต์ใหม่ ให้เพื่อนๆน้องๆได้ทราบกันเพียงเท่านี้แล้วก็มาอัปเดตอันดับของอีเวนต์โซเชียล เล่นมินิเกมเหมืองคริสตัลนะคะทุกคน อย่างที่พูดไว้ว่าจะพยายามไต่อันดับไปให้ติด หนึ่งในสิบนะคะ ตอนนี้วันนี้ติดแล้ว อุ่มก็จะพยายามรักษาอันดับให้คงอยู่ลำดับที่ หนึ่งในสิบ ต่อไปนะคะ ถ้าทำได้จะพยายามให้มากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ อุ่มจะมาอัปเดต ให้ เพื่อนๆน้องๆนะคะ ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการทำอีเวนต์เพจแทรกซึมนะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ย่อยของสัปดาห์นี้นะคะทุกคนนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากแอด ไอ ดี เกม มาเล่นเกม My Little Pony เป็นเพื่อนกัน มาแลกเปลี่ยนกล่องของขวัญ แลกเปลี่ยนหัวใจกันนะคะ สามารถแอด ไอ ดี เกมอุ่มมาได้นะคะ มาพูดคุยมาเป็นเพื่อนเล่นเกมกันได้ เดี๋ยวอุ่มแปะ ไอ ดี เกมให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้อุ่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย